ตรังก็มีการมอบเกียรติบัตรแล้วก็เข็มเชิดชูเกียรตินะคะให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะเป็นประธานมอบเกียรติบัตรแล้วก็เข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดตรังแล้วก็การมอบเกียรติบัตรรางวัลชมเชยแก่ข้าราชการที่สมัครเข้ารับการคัดเลือกประจำปี 2564 เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2565 โดยมีข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดตรังในจำนวน3รายค่ะก็คือนางสาวณัฐยาทวีวงศ์ตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานจังหวัดตรังนายเฉลิมศักดิ์ทองเหนืออ่อนตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพปะเลียนและนางรัศนีเจริญกุลตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมสาขาวิสัญญีวิทยากลุ่มงานวิสัญญีวิทยาโรงพยาบาลตรังพร้อมกับมอบเกียรติบัตรชมเชยให้กับผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกจำนวน8รายด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้กล่าวค่ะว่าการเป็นข้าราชการที่ดีควรยึดหลักในการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดการดำเนินงานในลักษณะทางสายกลางนะคะที่สอดคล้องกับสิ่งที่อยู่รอบตัวและก็สามารถปฏิบัติได้พร้อมกับย้ำว่าในการทำงานก็ขอให้ยึดถือในเรื่องของการปฏิบัติงานเพื่อพี่น้องประชาชนทำตามระเบียบข้อกฎหมายและก็ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานของทุกคนค่ะ
ที่สำคัญรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นก็จะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะมีจิตใจบริการเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แล้วก็มีความเสียสละด้วย
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ช่วงนี้